สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
พามาเก็บแตงพี่น้องมานี่ นี่จ้ะ
หลาย
แตงที่เพิ่นโละเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาเก็บกินจ้า
ลูกมัน บ่งามแต่ว่า
นี่ห้องหน้านะจ๊ะ เพิ่นบ่เอาแล้วเพิ่นโละเลยเนาะเพิ่นเอาแต่ลูกงามๆเนาะ
เนี่ย หลายเด้
นี่พี่น้อง แตงตัวสู้ต้นส้นอยู่ ป้าดทางหลายทางคนวะ ที่อยู่ห้องหน้านั่นเด้อจ้า เก็บไปกินเนาะบ่อตองเนาะ
กิน
บ่อตองลูกนี้งามงาม งามทุกลูกนั่นแหละหลายจ้ะ
นี่ก็มี มีคือกัน
มีทุกร่องเลย
นี่เนาะ
งามจ้ะ
มัน ก็จะบกขายขายเพื่อนบกขายผมมันคด
ขายบ่ได้เนาะ
ลูกปลายลูกปลาย หมากปลายมัน
พี่น้องแตง
เต็มเลย
ลายจ้ะ หน้าบอกว่าเพิ่นเพิ่นบอกเก็บแล้ว
กินได้แถว แต่เพื่อนไปขายเพื่อน เพื่อนบอกเอา ลูกมันบ่งาม
เก็บกินเนาะ
เก็บกินพี่น้อง
ลูกมะขะโหลขะเหล่กินเป็นพัก
เห็นพี่น้อง แม่นหมดเลย
เดี๋ยวให้ทายเบิ่งสวนจ้า เดี๋ยวทายให้พี่น้องเบิ่งสวน โอ้ ลายจ้ะสวนกว้าง
<laughs> เนี่ยพี่น้องเต็มเลย
โอ้เต็มจ้ะโอ้
ว่ามันบ่พอน้ำ พอแล้วข่อย ข่อยอยากคนมาลงมาเก็บเอาดอกข่อยอยู่
งาม
จะไปเรื่องเดียวกันเลย
เออเอาเอาเป็นทีละร่องละร่องไว้นี่แหละ
อืม
บอกให้เขาทุกคนมาพี่เผื่อว่า
อืม
นี่นะผัวนี่นะ
โอ้ยเถียงกันละ
แม่นหมดพี่น้องพี่
เต็มเต็ม
หลาย สาเหตุที่ นั่นแหละพอมันมันมันคด
คุณขายอะไรเนาะ
ขายไม่ได้
นี่ดิ
เจ้า พ่อข่อย มันอยู่ใกล้คนมาข่อยกรุณาเอาเนาะเจ้าเอาไปเอา มาล่องข่อยนี่นะเอาเป็นล่องไปเลยตอนแรงทำจากมาก็ไปเอาล่องคนเลย
นี่ดิ นี่เราต้องงาม
เอาบันมือหนา มันข่อยอยู่ใกล้อย่าไปห่วงเมื่อวานข่อยก็ยังให้ยายน้ำเบิดเราเก็บไปให้ ทำไมงามอ่ะเออ เราเก็บไปให้
คือกันนี่แหละแบบนี้
มันก็พอกินอยู่นะมันก็ได้
กิน ได้อยู่
เออล่องนี่แหละเก็บไปโลดค่ะมันแล้วก็กลับคืนล่องคุณเลย
มันเขาลองคอนเทนต์บ่เราเราบ่เอาเนาะ
ก็ลูกมันไม่สวยบอกเลยว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
เบาต้อม
พลาบ้าว่า
สาวลุง
สวัสดีจ้า
เบาต้อมกับสาวลุงก็มาคิดนำกันจ้ะ
มาเก็บน้ำกัน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวสาวไข่ซอยเก็บก่อนสาวไข่ก็จะเก็บ
ได้หลายระบบ
จ้ะ
ได้ คือว่าท้ายแต่ผมเก็บกันจ้ะ ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลยถ่ายเลย มีการเถียงกันเกิดขึ้นเนาะ
อืม
โอ้ลูกใหญ่ๆเอาไปตำเนาะ
ไหนเอาหมอครับ
เดินเดิน
เดินเดินเดิน สาวไข่ก็สิเก็บ
เรื่องเดียวคนละคนละคู่ก็พอแล้ว
โอ้คนละแถวก็เหลือเฟือ
เนี่ยนี่
นี่สาวไข่เก็บก็เด้อ สาวไข่ก็อยากเก็บ นี่จ้ะ งามๆ
งามด้วยเนาะ
สวยๆจ้า มาแต่เช้าเพราะว่าจะได้ไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ย
ช่วงนี้งานหลาย
ปานช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปหาอยู่หากินในสาวไข่
ไม่ได้ไปเลยสาวลุงป้ามันหลาย
ตอนเริ่มหลายเนาะ บางทีก็ถึงค่ำเลย
ค่ำแล้วสาวไข่ให้เต้เห็นสองคนเนาะ
เนี่ย
ต้นใน บ่อตุ่มใช่ไหมทีมงานสายจวด โอ้ยโฆษณาพักแน่พักแน่ว่ากัน
เมื่อยเนาะ
เหนื่อยแล้ว
ไม่ได้เงินแล้ววะ
ป้ามหลายก็ได้เงิน
หอมมากเลยเนาะ
โอ้ยลูกงามๆจ้ะพี่น้อง
เป็นงานอยู่ที่นี่
องค์ตุองค์ต้นอยู่ ป้าที่จะบอกต้องงงามมากสองหน่วยนี่ สองสามหน่วย นี่เห็นไหม ลูกงามๆจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างล่างมีหน่วยหนึ่ง
พอได้กินพี่น้อง
สดๆจากสวน น้องเอ้ย เก็บกินกัน พอได้กิน
กินไปด้วย
กินไปด้วยเก็บไปด้วย
ลูกนี่
ดูอ่อนๆกินเป็นพักเนาะ
พี่น้อง
เก็บแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย
หลาย
มันหลาย
ลูกนี้สวย
ป้า ด โอ้งามเนาะทำเดี๋ยวสักใครเอาหน่อยนี่ก่อน งามขนาดใหญ่ขนาดเลย นี่เนาะ นี่จ้า เอาไปตำ พี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้น แล้วเราก็มาผ่าน้ำหมอกกัน เย็นเลยครับ
ห้องก็อยู่ผูก
พอได้หานาทีแล้ว
กระสอบ
ไปเอาแม่บอตอง เอากระสอบมาใส่
เอาละมักลูกเล็กๆนี่
พี่น้อง งามงาม
ใหญ่ ไม่ใหญ่เอาเลยแล้วแต่
ว้าวงามมากลูกนี่
น้องครับจานนี้ แม่เอาไม่หนิลูก
งาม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  งามเอาไปตำเถอะนะ
นู่นนู่นเก็บเลย
สิได้บ่ตอง โอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง งามงามจ้ะ
ลูกน้อยก็ไปแก้ อืม กินกับอันนั้นเลย
มันพริกเนาะ
ลูกใหญ่ๆ โอเคนะลูกใหญ่ๆเอาไปตำ
เต็มเลย
ป้าลูกนี่สวยมาก หลายพี่น้องเลย
เป็นไง หมดหรือยังไป
เดี๋ยวละเอาคลิปนี้ก็พอแค่นี้ได้จ้า
พอได้กินแล้วพี่น้อง
พอได้กินแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ในเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ